สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ วัดพระศรีรัตนบรมมหาสีมาราม นะครับ กับช่อง Borannakaln Channel นะครับ ซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดที่ เป็นเขต พระอารามหลวงประจำพระบรมมหาราชวังในแมปเรานะครับ วัดนี้นี่ก็คือผังของวัดนี้นะครับ เพิ่งทำเสร็จเลยนะครับ อ่า นี่จะมีผัง ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี เจดีย์มีโบสถ์มีวิหารอะไรทางนั้นพาไปดูแล้วเที่ยวหนึ่งนะครับ เมื่อคลิปก่อน นะครับ พาไปดูแล้วเที่ยวหนึ่ง แต่ตอนนั้นยังมีแค่อาคารหลัก ยังไม่มีศาลาราย เจดีย์ลายอะไรขนาดนี้ ตอนนี้เราก็มีเจดีย์ลายเต็มไปหมดเลย นับเจดีย์ในวัดนี้ทั้งสิ้นนะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบเก้า องค์ ซึ่งเยอะ เยอะกว่าวัดพระศรีสรรเพชรนะครับ วัดพระศรีสรรเพชรนี่มีเจดีย์ถ้าผมจำไม่ผิดในสามสิบแปดองค์ แต่วัดนี้มีทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า องค์นะครับ ที่นับ นับดูแล้ว ครับผม เดี๋ยวก็จะพาไปชมเลย แล้วก็มีการสร้างหอระฆังเล็กๆ อ่า อยู่ตรงหน้ามณฑปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ มีการสร้างซุ้มประตูอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า มีซุ้มไฟซุ้มฉัตรอะไร แล้วก็จะพาไปดูเฉพาะส่วนที่เรายังไม่ได้ อ่า ยังไม่ได้รีวิว ก็คือส่วนที่เราสร้างใหม่ อันไหนเรารีวิวไปแล้วเราก็จะข้ามไปนะครับ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือซุ้มประตูที่ว่า ให้จักรพรรดิครับเสด็จเข้าทางในทางนี้ประตูนี้ ส่วนประตูนั้นก็จะเป็นขุนนางแล้วก็พวกอ่า พระประยุรวงศ์ก็จะใช้ประตูนี้เข้า ประตูนี้ก็จะตรงกับอ่า ประตูประภาสสีมาพอดี จะตรงกับประตูนี้ ก็เข้ามาทางนี้ อยู่ทางฝั่งขวา อ่า ฝั่งขวาของวัดนะครับ อ่า และประตูนี้ก็เป็นประตูที่ให้ราษฎรเนี่ยเข้ามานมัสการ อ่า หลวงพ่อพระทองอยู่ข้างในนะครับ อ่า นี่ก็เป็นผังวัดเลย ประตูนี้ก็ราษฎรนะครับตรงนี้ อ่า ก็เข้าไป อุ้ย ปักทอส โอเค เดี๋ยวเราจะให้ อ่า รีวิวของที่เราเพิ่งสร้าง อ่า วิหารลาย กับเจดีย์ลาย เจดีย์ลายก็มีประมาณ สามสี่ รูปแบบ ให้ดูทีละรูปแบบ นี่ก็วิหารลายก็มีแค่นี้ มีพระอยู่ข้างใน ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มีแค่นี้ ประมาณนี้ รูปทรงภายนอกก็แบบนี้ เหมือนคล้ายๆแบบเก่าเราที่เราสร้าง ในช่องโอเปนมอนนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น เจดีย์ลายนะครับ เป็นเจดีย์ขนาดย่อมๆ ไม่ใหญ่มาก อ่า แล้วก็เจดีย์ลายหน้าวัดอีก จะเรียกว่าเจดีย์ลายได้หรือเปล่า เพราะว่ามีอยู่สององค์ ในลักษณะนี้หน้าวัด อุ้ย หน้าพระอารามนะ โอเค ต่อมา ข้ามไปเลย ตรงไหนเราเคยพาชมแล้ว อ่า มีการสร้างเจดีย์ตรงนี้เพิ่มอีก อีกแปดองค์ อ่า ก็เป็นลักษณะเดิมนะครับ อ่า เจดีย์ข้างหลัง ตรงนี้ อ่า อันนี้คือหอระฆังนะครับ หอระฆังของวัดเรา ของพระอารามหลวง ก็จะเป็นลักษณะนี้ ลักษณะย่อมๆ มีระฆังข้างในนี้ โอเค นะครับ เป็นลักษณะแบบเป็นพระปรางขึ้นไป ห้ายอด อ่า เป็น เป็น อ่า หอระฆังยอดปรางห้ายอด ตรงนี้จะมีเจดีย์ลายอีก เจดีย์ขนาดนี้มีสององค์ องค์นี้นะ ใหญ่ เดี๋ยวพาไปดูให้เห็นชัดๆก่อน อยู่ ต้องอยู่ตรงวิหารพระนอน อ่า ประมาณนี้ เจดีย์ตรงนี้มันจะถี่มาก ติดกันถี่ๆเลย อย่างเงี้ย มีฝั่งละสิบสององค์แบบนี้ แล้วมีตรงนี้อีก ยังไม่นับตรงนี้นะ ลักษณะเดียวๆกัน ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีประมาณนี้ในเขตของวัด อ่า ในเขตพระอารามหลวงของเรา ตรงนี้มีประตูช่องกุดอยู่ประตูหนึ่งให้ อ่า ฝ่ายในเนี่ยเข้า เข้าตรงนี้ได้ พวกสนมอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเข้าทางหลังวิหารพระนอน เป็นประตูช่องกุดเล็กๆ อ่า เราก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ ภาพมุมสูง เดี๋ยวจะพาดูมุมสูงนะครับ อ่า เจดีย์บานไปหมดเลยเห็นไหม เฉพาะข้างหลังเนี่ยมีประมาณรวมสามสิบองค์แล้ว สามสิบองค์ได้ได้ด้วย สามสิบกว่าองค์ด้วยนะครับ ข้างหลังเนี่ยส่วนหลังเนี่ย อ่า เจดีย์เราจะเห็นเยอะเลยวัดนี้ ห้าสิบเก้าองค์นะครับ นับแล้ว ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะลองดูจากนอกรั้วบ้าง ตอนนี้เราสร้างถนนสร้างวงเวียนแล้ว แต่ว่าแค่แค่วาง วาง อ่า จุดไว้เฉยๆ ยังไม่ได้ทำยาว ถนนแต่ละถนนก็จะมีชื่อนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน อ่า มองจากมุมนอกเนี่ย นี่จะพูดว่าเสร็จ อ่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าเหลือปูพื้น เราอยากในอนาคตเนี่ย ในเราสร้างอะไรภายในอาคารภายในรั้ววังเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราอยากจะปูพื้นเป็น เป็น อ่า เป็นหิน เป็นอิฐบ้าง เป็นดิน แล้วพอนี้แกะมากินหญ้าแล้วมันก็เดี๋ยวเป็นดินบ้าง เป็นหญ้าบ้าง มันก็ไม่สวยนะครับ ก็เลยอยาก อยากจะปูเป็นพื้นอิฐพื้นปูนไป พื้นหินนะครับ อ่า อันนี้เจดีย์สวยงามนะครับ การวางผังวางอะไรเรียบร้อย ตรงนี้มีปืนใหญ่ ปืนใหญ่นี้ก็ใช้ได้นะครับ ตึ๊บ อ๋อ ปืนมังกรไฟ ตอนนั้นมีปืนปฐมสีหนาทอยู่ตรงนั้น ที่ชื่อปฐมสีหนาทเพราะเป็นปืน อ่า ปืนใหญ่กระบอกแรก อยู่ที่ อ่า ป้อมขุนพลบุกปราบ อ่า นี่ ปฐมสีหนาท ข้างในก็จะมีไฟ แล้วก็ใส่ไฟ นี่ยิงได้ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูถนน ถนนตอนนี้เราวางอยู่สี่สายนะครับ ก็จะมีชื่อถนนของเรา ทั้งสี่สาย ถนนรอบวังนี่จะมีสี่ถนนก็ชื่อสี่ชื่อเลย เป็นชื่อทวีปรอบเขาพระสุเมน เรียงตามเลยทางนี้ทิศเหนือ ทวีปที่อยู่ทางทิศเหนือเขาพระสุเมนก็จะเป็นทวีป อ่า อุตรกุรุทวีป ถนนนี้ก็ชื่อถนนอุตรกุรุ แล้วก็ถนนนี้ก็คือถนนบุพวิเทหะ ก็เป็นทวีปบุพวิเทหะ แต่จะอยู่ทางทิศตะวันออก และทางทิศใต้ของพระเขาพระสุเมนก็จะเป็นชมพูทวีป ก็จะชื่อถนนถนนชมพูอยู่ตรงนู้น แต่ยังไม่ได้สร้างตอนนี้ แล้วก็ทางทิศตะวันตก ก็จะเป็น อ่า อมรโคยานทวีป ก็จะชื่อถนนอมรโคยาน แต่ก็ยังไม่ได้สร้าง ตอนนี้เราแค่วางเฉยๆ แล้วก็ยังสร้างไม่สุดเห็นไหม เราก็สร้างแค่นี้ แค่แค่วางเฉยๆว่า อ๋อ เราจะทำอย่างนี้ แล้วตรงนี้วงเวียนที่เป็นวงเวียนเป็นรูปพระโคนะครับ พระโคนี่หมายถึง อ่า อะไร ทางนี้เนี่ย วางเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก และทางนี้ทิศเหนือ ทางนี้ก็จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นทิศอีสานนะครับ แล้วก็เลยเป็นรูปโค เพราะว่า อ่า พา พาหนะของพระอีสานเนี่ย หรือ เอ่อ ทิศอีสานหรือทิศเอคานเนี่ย จะเป็นพาหนะของ ของ ของเทวดาประจำทิศเนี่ย ก็จะเป็นพระโค ก็เลยสร้างพระโคไว้เป็นวงเวียนพระโค ก็จะเขียนอยู่ว่าอีสาน เพราะว่าตรงนี้เป็นวงเวียนอีสานนะครับ ถนนตรงนี้ก็เลยจะชื่อถนนอีสานเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะมีถนนอีสาน แล้วเดี๋ยวเป็น อ่า ถนนอาคเนย์อยู่ทางนั้น แล้วก็ อ่า ถนนพายัพ ถนนหรดี เดี๋ยวก็จะสร้างสัตว์ประจำ ประจำ อ่า ประจำเทวดาประจำทิศ แต่ละทิศไว้นะครับ ตรงนี้ก็เจดีย์ อุ้ยฝนตก เดี๋ยว เดี๋ยวนอนก่อน ฝนตกเป็นสิ่งที่น่าเบื่อมากสำหรับผมนะครับ ในเกม Minecraft ผมไม่ค่อยชอบฝนตก อ่ะ ถนนบุพวิเทหะและถนนอุตรกุรุเนี่ยก็จะจะเล็กกว่าถนนอีสานนะครับ ถนนอีสานเนี่ยเป็นถนนใหญ่เห็นไหมเราจะเห็นว่ามันใหญ่กว่า ถนนอีสานในอนาคตตรงนี้เราอยากทำเป็นวัดสักวัดหนึ่ง แบบวัดมหาธาตุวัดราชบูรณะอยุธยาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็รูปแบบเราก็จะออกแบบกันอีกทีนะครับอ่ะถนนนี้ชื่อว่าถนนเนวสัญญานะครับ เนวสัญญานี่เป็นชั้นของพรหมนะครับ ชั้นของพระพรหมชั้นในพรหมโลก ถนนนี้ชื่อถนนเนวสัญญา ก็จะใหญ่เหมือนกัน เจดีย์แล้วเมื่อก่อนมีต้นไม้ปลูกตรงนี้ต้นหนึ่งเราเราก็เผาไปแล้วอ่าตัดออกลบทิ้งไปแล้ว เพราะว่ามันว่าตัดถนนแล้วมันขวางนะครับ ถนนสี่สายนะครับ ถนนอุตรกุรุ ถนนบุพวิเทหะ ถนนอีสาน และนี่เป็น ถนนเนวสัญญานะครับ ที่บอกไปแล้วว่าถนนสี่สายนี่จะเป็นทวีป ในในในที่ล้อมเขาพระสุเมรุ เพื่อเปรียบว่า ตัววังเราเป็นเขาพระสุเมรุก็เลยต้องมีถนนที่ชื่อตามทวีปนะครับ เราจะลองมองจากหน้าวัดดู เราเสร็จไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ในสำหรับตัววัดนะครับ ไม่ใช่ตัววัง แค่เฉพาะตัวพระรามหลวงพอ อ่า ก็จะเห็นเป็นลักษณะประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ กับช่อง Borannakaln Channel ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือว่า อ่า ใครอยากจะคอมเมนต์ อยากอะไรก็มาคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ